น้องฟีม หวานใจ ตะวันฉาย ลงคลิปพร้อมแคปชั่นหวานเจี๊ยบบอกเลยงานนี้ทั้งอวยทั้งขิง เปิดตัวเปิดใจกันมาได้สักพักแล้วสำหรับเจ้ากัน ตะวันฉายพีเคแสนชัยเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับน้องฟีม สาวสวยมากความสามารถเจ้าของหุ่นสุดแป๊ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาหวานใจคนสวยของซ้ายดารา ได้เคลื่อนไหวผ่าน Facebook ซอทิงชัวลงรีลสั้นๆ แค่ 27 วินาที แต่บอกเลยว่าสะเทือนหัวใจแฟนคลับอย่างแรงยอดวิวยอดไหลกระจาย โดยคลิปนี้น้องฟีมถ่ายจังหวะที่ตะวันฉายนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างๆก่อนหยอกล้อด้วยการเอื้อมมือไปจับใบหน้าของยอดมวยชาวไทย พร้อมแนบแคปชั่นอย่างอารมณ์ดีว่าทำได้ยังไงตื่นมาหล่อขนาดนี้ได้ไงงง ซึ่งหลังจากรีลนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคอมเมนต์จากแฟนคลับก็เข้ามาเรียกรอยยิ้มได้เนืองแน่นถึงความขิงแฟนหนุ่มแชมป์มวยไทยของสาวฟีม เช่นหวยก็ถูกแดกยังต้องมาอกหักอีกงืออชอบทั้งคู่ค่ะ แต่เห็นคนรักกันอกหักดังเปาะ แค่อยากรู้โวว่าฉันเป็นใครอยู่ตรงไหนของหัวใจเธอ อกหักแล้วงื้องื้ออ้าวกูเป็นผู้ชายฮ่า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 ไอ้ตาวโวเจองี้ก็ตายเลยเย